สำหรับใครที่ต้องกลับบ้านดึกและต้องอาศัยรถเมล์เที่ยวสุดท้าย จำไว้ว่าบนรถคันใหญ่ที่มีเก้าอี้ว่างมากมายนั้น อาจไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว ข้อที่หนึ่ง ไม่ว่ารถจะว่างแค่ไหน ห้ามเดินไปนั่งเบาะยาวแถวหลังสุดเด็ดขาด เว้นที่ตรงนั้นไว้ ให้เจ้าที่ หรือสัมภเวสีที่โบกรถระหว่างทาง เพราะถ้าคุณไปนั่งแย่งที่เขา คุณอาจจะรู้สึกหนักอึ้งที่เบา เหมือนมีใครมานั่งขี่คอคุณตลอดทาง ข้อที่สอง ถ้าจู่ๆเสียงกริ่งดังขึ้น ทั้งที่ไม่มีคนจะลง และกระเป๋ารถเมล์ก็ยังนั่งนิ่ง อย่าหันไปมองหาคนกด และถ้าคนขับจอดเปิดประตู ห้ามมองออกไปดูว่าใครขึ้นมา ให้มองตรงไปข้างหน้าเท่านั้น ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้อที่3ถ้าคุณนั่งอยู่หน้ารถ อย่าเผลอมองกระจกส่องหลังของคนขับ เพราะคุณอาจจะเห็นภาพสะท้อนของรถทั้งคัน ที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารหน้าตาเละเทะนั่งกันเต็มรถกำลังจ้องเขม็งมาที่คุณคนเดียว